นี่นะคะเป็นเจ้าของบ้านเนาะคุณครูเหมียวนะคะ วันนี้ก็ใส่บาตรเนาะ หลวงตานะคะกับแฟนเนาะ วันนี้นะคะ เป็นเจ้าของบ้านนะคะ อ่าก็ใส่บาตรหลวงตาเนาะกับลูกชายนะคะ วันนี้เนาะ ก็อนุโมทนาบุญกับครูเหมียวด้วยนะคะ
มั่งหนึ่งนี่ล่ะ เหงามาแต่กาฬสินธุ์ แม่นตีสี่เพิ่นมาแล้ว
ทางนี้กำลังงัวเงียงัวเงียกันเลยสินอนกับบ่ทันเกี่ยว
เออ
เจ้าของบ้านเนาะก็ใส่บาตรนะคะวันนี้เนาะ เนาะหลังจากท่านบิณฑบาตเสร็จนะคะหลวงตาก็พิจารณาอาหารเนาะวันนี้อาหารที่เอ่อ อ่าบ้านของคุณครูเหมียวนะคะ วันนี้เนาะมา มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้ให้ หลวงตาฉันภัตตาหารในวันนี้นะคะให้กำลังใจ หลวงตาก็กำลังขึ้นไปนะคะที่บ้านของคุณครูเหมียวถวายสังฆทานนะคะวันนี้เนาะ
เอาไปชิดด้านนู้นให้หน่อยพี่ พี่เอาไปชิดด้าน
กับ
เออเอาถ่ายให้แม่ด้วยเร็วๆแม่มาแล้ว
นี่เนาะ ครูเหมียวนะคะ ครูเหมียวกับดับจิตเนาะ
ปัจจัยใส่ขันเลยค่ะคุณยาย
วันนี้เนาะ ท่านก็
ปัจจัยใส่ขันเลยนะคะ
เคาะหัวนะคะให้เนาะ
อ่ะเอ้ยเมียวไปเอออ่ะเออไม่เป็นไร
ก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุกับคุณครูเหมียวด้วยนะคะวันนี้เนาะ
<laughs> ใส่ขันเลยนะ อยากได้อีกไหมคะมีใครอยากได้อีกไหม เขียนใส่หน้าปกข้างหน้าเลยก็ได้ นี่ยิ่ง
นี่ก็ใครอยากให้หลวงตาเคาะหัวให้ก็เข้ามาให้หลวงตาเคาะหัวได้นะคะวันนี้เนาะ
แข็งแรง
ก็เป็นสิริมงคลนะคะ
วันนี้วันที่เจ็ดค่ะ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดทับหกสี่ เย็นเย็นจ้ะ เขียนตรงไหนก็ได้ ถ้าจะเขียนก็เขียนด้านหลังเลยแล้ว ด้านหน้าเขาเขียนแล้ว
มีใบประวารณาเนาะสำหรับคนไหนที่จะร่วมทำบุญนะคะทำบุญถวายเนาะ ซื้อที่ดินถวายโรงพยาบาลโพนสวรรค์นะคะวันนี้เนาะก็มีญาติโยม ถวายนะคะใบประวารณาเนาะเพราะว่าหลวงตาท่านจะไม่รับปัจจัยนะคะ วันนี้เนาะ อ่าก็สาธุบุญกับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะนี่เนาะ อ่านี่ก็มาเคาะหัวนะคะวันนี้เนาะ หลวงตาก็มีเมตตากับทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะ สาธุ
ไปบุญที่มาอย่างอยู่นี่วะ หมดแล้วกระดาษ
วันนี้นะคะก็ บรรยากาศญาติโยมเนาะวันนี้นะคะ
เอาไปเคาะ
มาร่วมทำบุญเนาะ
หมดไปเนาะ
กับ คุณครูเหมียวนะคะวันนี้เนาะ ก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้
แต่มันหมดแล้ว ของเอ้ยคุณมีไปเอาไปเอาของมันมาไปเอาให้เอ้ยยืมน้ำแน่เอาของเอ้ยหมด สาธุค่ะคุณหมอ
บถวายเลยเด้อ ร้อยหนึ่งเด้อ
ค่ะคุณหมอ อันนี้มันหมดเขียนแล้วเขียนแต่ด้านหลัง
หลวงตาท่านก็ได้มีเมตตาเนาะวันนี้นะคะ ขอหัวเนาะให้ทุกๆคนนะคะก็สาธุบุญด้วยนะคะหลวงตาท่านเคยบอกว่า คือถ้าใครได้เคาะหัว ได้ให้หลวงตาเคาะหัวชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขเนาะเพราะว่าหลวงตาท่านได้อธิษฐานจิตไว้ในผ้าเนาะที่ท่านเคาะหัวนะคะก็คืออธิษฐานจิตไว้แล้วนะคะในผ้านั้นเนาะ ก็ถ้าใคร อยากเป็นสิริมงคลเนาะในชีวิตนะคะก็ให้หลวงตาเคาะหัวนะคะ สาธุด้วยนะคะคนที่ ร่วม มอบ ใบประวารณาเนาะ เพื่อซื้อที่ดินถวายโรงพยาบาล พลสวรรค์เพื่อทำเป็น หอพักสำหรับพระสงฆ์นะคะตรงนี้เนาะก็อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยเนาะ วันนี้นะคะก็
ก็มาก็กับไป
หลวงตาเคาะหัวให้เนาะ
ให้บุญสองต่อ คนที่ไม่ยื่นเขียนด้านหน้าด้านหลังเอาตอนนี้ได้ทั้งสองคนเลยไปเดียว ดีใจเกิน เออมันหมดเนี่ย
ได้กินของสุปูสุคนหรือเปล่า กินแล้ว กินแล้วผม เสียผม เสียผมกิน
หลวงตาก็เคาะหัวให้เนาะวันนี้นะคะ วันนี้เนาะก็อนุโมทนาบุญนะคะหลวงตาท่านมีเมตตามากๆเนาะ วันนี้นะคะ มาฉันภัตตาหารเช้าที่บ้านคุณครูเหมียวเนาะคุณครูเหมียวนิมนต์ ท่านมาฉันภัตตาหารเช้านะคะ วันนี้เนาะ อ่าบ้านของครูเหมียวก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านไม้เนาะ ข้างในก็จะมีห้องพระนะคะ คุณครูเหมียวก็ชอบทำบุญนะคะ ก็จากที่แพรวแต่ก่อนแพรวก็เคยไปทำบุญกับคุณครูเหมียวตลอดเนาะ ที่วัดพระอาจารย์สมชายเนาะ คุณครูก็ ชอบทำบุญ ตลอดนะคะ วันนี้ก็ เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ที่คุณครูเหมียวได้ถวายภัตตาหารหลวงตาเนาะวันนี้ <laughs> วันนี้ยายใจก็ ให้หลวงตาเคาะหัวให้นะ แม่แม่พี่เย็นนะคะ แม่พี่เย็นด้วยดีเนาะ
ไม่ขับรถตามเหรอ หนูบอกว่าขับรถไม่ไหว จะขับอยู่ช่วงถึงหลวงปู่แล้วก็จะนั่ง หนูก็เลยบอกว่าแล้วแต่ที่ดวงเลย
ดูค่ะให้หลวงตาเคาะหัวให้เนาะวันนี้ ค่ะหลวงตา
เรียนกับวัดอยู่ ไปเก็บเงินที่ทำ
นับนับเสร็จแล้วที่มาที่ยังนับเสร็จแล้วเขาที่ยังไม่ได้มา
ข้างล่างนะคะ คุณครูเหมียวท่านก็จะเตรียมน้ำมนต์เนาะไว้สำหรับ ไปที่แบบว่า อันนี้นะคะไว้ให้สำหรับ เอากลับบ้านก็ได้เนาะตรงนี้นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ